ยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับกลุ่มลูกจ้างนะคะ แล้วก็พนักงานที่ถูกยกเลิกการจ้างงานค่ะ หลายคนคงทราบกันดีนะคะ ว่าใครก็ตามที่ทำงานกันอยู่และได้รับเงินเดือนเป็นประจำนะคะ ก็ต้องมีการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาให้กับทางภาครัฐค่ะ แต่ในกรณีของการถูกเลิกจ้างนะคะ ซึ่งเป็นเหตุที่สุดวิสัย เช่นว่าตัวบริษัทที่จ้างงานเรานั้น ต้องมีการปิดกิจการไป หรือว่าเกิดการเลิกออฟขึ้นมานะคะ ซึ่งตามกฎหมายแล้วการเลิกจ้างในลักษณะนี้ ผู้ว่าจ้างจะต้องมีการจ่ายเงินชดเชยให้กับลูกจ้าง ซึ่งในตรงนี้นะคะ ทางกระทรวงการคลังก็ได้นำเรื่องเสนอเข้าสู่ครม.นะคะ เพื่อที่จะยกเว้นการเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับตัวเงินชดเชยนี้ค่ะ แต่ทั้งนี้นะคะก็จะต้องเป็นเงินชดเชยที่ได้รับจากการถูกเลิกจ้างงานนะคะ ในกรณีที่เป็นเหตุสุดวิสัยสำหรับคนที่ถูกเลิกจ้างงานเหตุเพราะการเกษียณหรือว่าการหมดสัญญาเนี่ยตัวกฎกระทรวงอันนี้จะไม่ครอบคลุมนะคะ ทีนี้นะคะในการเปลี่ยนกฎกระทรวงดังกล่าวเนี่ยจากเดิมมีการระบุไว้นะคะว่าค่าชดเชยส่วนที่ไม่เกินค่าจ้าง หรือตัวเงินเดือนการจ้างการทำงานนะคะ ย้อนหลังไป สามร้อย วันก่อนวันสุดท้าย แต่ต้องเป็นเงินที่ไม่เกิน สามแสน บาทนะคะ ตอนนี้จะมีการปรับเพิ่มขึ้นมานะคะ เป็นตัวค่าชดเชยนี้จากแต่ก่อนที่เป็น สามร้อย วันย้อนหลังใช่ไหมคะ ตอนนี้จะเปลี่ยนมาเป็น สี่ร้อย วันค่ะ และส่วนตัววงเงินนะคะ ที่แต่ก่อนนี้ตั้งไว้ที่ สามแสน บาท ตอนนี้ก็ขยายขึ้นมาเป็น หกแสน บาทค่ะ ซึ่งทางรัฐเองนะคะ ก็จะไม่เก็บภาษีบุคคลธรรมดาให้กับเงินชดเชยในส่วนนี้เลยค่ะ และตัวมาตรการนี้นะคะ ก็จะมีผลย้อนหลังไปจนถึง หนึ่ง มกราคม สองห้าหกหก เลยค่ะ ทีนี้ทางกระทรวงการคลังก็ได้คำนวณแล้วนะคะ ว่าทางรัฐเนี่ยจะต้องสูญเสียรายได้จากการงดเก็บภาษีตรงนี้เนี่ยน่าจะสูญเสียอยู่ที่ประมาณ หกร้อยหกสิบ ล้านบาทค่ะแต่ยังไงก็ถือว่าคุ้มค่านะคะ เพราะถือว่าทางรัฐเนี่ยได้ยื่นมือเข้ามาช่วยทางลูกจ้างและพนักงานที่ถูกเลิกจ้างงาน ในสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ดีหรือในกรณีที่เป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆค่ะ